ผมสาคร หนุ่มอุดร แรงงานไทยเกาหลีใต้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ตอนนี้ก็ไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็รอแต่แค่ถึงเวลาที่จะต้องลาครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ครับพอดีคนเพื่อนเกาหลีนะครับเขาเอาผักสลัดมาให้นะครับผม อืมโอ้สวยกินกับหมูย่างอาตอนนี้ก็กำลังทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับไหว้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เหลือแต่ลาในการที่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับต่างแดนนะครับพี่น้องครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องถิ่นหรือว่าเจ้าที่เจ้าทานนะครับผมก็นานแล้วครับพี่น้องครับยังแต่มาบ่เคยบ่ค่อยได้ไหว้จักเทื่อก็เลยมื้อนี้เลยมาทำการทำการไหว้นะครับนานแล้วครับบ่ได้ไหว้จักเทื่อมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาไหว้ที่จริงแล้วก็มันมีเหตุการณ์สักอย่างนะครับที่เนื่องจากว่าเพิ่นได้มาเข้าฝันเนาะเข้าฝันบ่อยเกินไปก็เลยคิดแปลกใจนะครับว่าเออเราสมควรที่ต้องจะต้องมาไหว้หรือว่าเพิ่นต้องการอิหยังกับเราสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ครับกำลังไหว้อยู่นะครับเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเขาเจ้านี่เราก็ต้องทำตามอันนั้นนะครับก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อที่จะให้เพิ่นได้ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับให้รอดพ้นจากอันตรายเพราะว่ามันเป็นความเชื่อของเราอยู่แล้วนะครับเนาะของคนอีสานบ้านเรา ก็ในเครื่องที่ไหว้ก็บ่มีหยังมากมายดอกครับ ก็มีไก่ มีเหล้า มีผลไม้นะครับ เพราะว่ามันหาได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นนะครับพี่น้องครับ ธูปเทียน ดอกไม้จั่งซี้มันก็บ่มีนะครับ บ่ บ่มีเป็นชุดคือจั่งบ้านเรา ก็จำเป็นเอาส่ำที่ได้ พอดีมี พอดีมีอ้ายเขาเจ้าซึ่งเป็น เพิ่นเคยอยู่วัดมาก่อน เพิ่นก็ว่าเฮ็ดส่ำนี้มันก็ได้อยู่ครับ ครับ เราก็หาส่ำที่เราหาได้นะครับผม เพราะว่านี่บ่แม่นบ้านเรา บ่จำเป็นต้องให้มันมีครบทุกอย่างนะครับผม ครับ ดอกไม้บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ เพิ่น เพิ่นบอกว่าดอกไม้บ่มีก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แรงงานไทยเกาหลีใต้ มื้อนี้ได้มีโอกาสออกมาทำ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงกว่านะครับผม บรรยากาศก็ดีดีครับ เกาหลีใต้นะครับผม ครับ ตอนนี้ก็เตรียมท่าทีจะลานะครับผม เพราะว่าไหว้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว ข้างบนนี้นะครับพี่น้องครับ ข้างบนนี้นะครับทุกคน เนี่ย เลยรั้วขึ้นไปนี่ครับ ตรงที่เป็นแดดๆนะครับ ตรงนั้นจะเป็นหลุมฝังศพของคนนะครับ มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ หลุมนะครับ อยู่ข้างบนนั้น ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเหมือนปราสาทเนี่ยครับ แต่ว่าที่จริงแล้วมันบ่แม่นปราสาทครับ มันเป็นสุสาน ซึ่งถามว่ามันเป็นตาย้านบ่ มันก็บ่เป็นตาย้านเดะครับผม เพราะว่ามัน มันคนละศาสนานะครับ บ่ได้เป็น บ่คือปราสาทบ้านเรา คนละศาสนาครับ ก็เลยบ่ได้คิดย้านอิหยัง แล้วมื้อหนึ่งเกิดว่าเพิ่นเลยมาเข้าฝันนะครับ พอเข้าฝัน ก็มาเข้าฝันบ่อยครับ ก็เลยจนคิดว่าเลยปรึกษาอ้ายชายเขาเจ้านะครับว่าเราต้องเฮ็ดจั่งใด เพิ่นก็เลยว่าเลยถามว่าแต่พัดมาอยู่นี่นี่เคยไหว้เจ้าที่เจ้าทางเทื่อบ่ ก็เลยว่าบ่เคยนะครับผม เพิ่นก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยววันหยุดนี้เรามาทำการไหว้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆที่เกาหลีใต้นะครับ สามโมงกว่า มื้อนี้ก็มาทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับผม ตอนนี้ ปีนี้ก็ผ่านหนาวไปได้ด้วยดีนะครับ ปีนี้ก็หิมะตกหลาย แต่ว่ามันยังบ่หนาวแรง นี่ก็เป็นพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม นี่ก็เป็นแปลงผักสลัดนะครับ ที่ผมปลูกไว้ ในช่วง ในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ ของทุกปีนะครับ ก็ต้องทำการปลูกผักไว้กินเองนะครับ เพราะว่าสิ่งใดที่เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย เราก็ต้องทำนะครับพี่น้องครับ พอดีพื้นที่อยู่ข้างข้าง ข้างห้องพักนี่มี มีพื้นที่ว่างนะครับ ก็เลยต้องมาทำการปลูกผักนะครับ ด้านนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะครับผม แล้วก็ต้นแตงกวา ต้นแตงกวาอยู่ด้านนู้นครับผม ตามที่ล้อม ล้อม ล้อมรั้วไว้ ครับ ฝากขอกำลังใจนะครับผม นี่ก็เป็นช่องใหม่นะครับ <laughs> ของสาครหนุ่มอุดรนะครับผม แรงงานไทยในเกาหลีใต้ ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับผม ผมก็พยายามเฮ็ดคลิปลงตลอดนะครับ พยายามเฮ็ดคลิปลงตลอด และเป็นวิธีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ผมตอนนี้คลิป คลิปมันลงบ่อยบ่ได้นะครับผม คลิปลงบ่อยบ่ได้ ผมต้องเว้น สองมื้อสามมื้อลงเทื่อนะครับ ก็จะพยายามลงให้บ่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เจ้าของเพิ่งมาเริ่มทำ ทำช่องใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปไว้เยอะอยู่ครับ แต่ว่ามันลงบ่อยบ่ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะสิบโมงแล้วครับผม สอง สามโมงครึ่งนะครับ ที่เกาหลีใต้ครับ นี่เป็นแปลงสลัดนะครับ ที่ผมปลูกเอง ตอนนี้นะครับบรรยากาศนี่ดีมากๆนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาที่จะลาแล้วนะครับ พอดีเดี๋ยวธูปใกล้จะหมดแล้วครับ ครับนี่ก็เป็นพิธี การไหว้แบบง่ายๆนะครับที่เมืองนอกครับ ก็สิขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ